สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับหมอไอซ์ Flying.tarot จากแอปพลิเคชัน aduang นะครับวันนี้นะครับก็จะมาอัปเดตดวงความรักนะครับของทั้ง 12 ราศีนะครับคนโสดกับคนมีคู่นะครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยนะครับ ครับสำหรับดวงความรักนะครับของชาวราศีเมษนะครับสำหรับคนโสดนะครับไพ่ที่ได้นะครับคือไพ่อัศวินถือเหรียญแล้วก็ไพ่เดอะซันนะครับคนโสดเนี่ยก็คือจะมีความรักที่ดีนะครับผมเดี๋ยวอาจจะมีแนวนักธุรกิจนะครับหรือว่าคนต่างชาติหรือว่าคนไกลๆเข้ามานะครับแล้วก็ความรักเนี่ยในเดือนมิถุนาของคุณนะครับก็คือชาวราศีเมษเนี่ยก็จะมีความรักที่ดีนะครับมีความสัมพันธ์ที่ดีแล้วก็จะมีคนเข้ามาจีบแน่นอนนะครับส่วนสำหรับคนมีคู่ก็โหดีมากอีกแล้วเช่นกันนะครับเป็นไพ่1เหรียญแล้วก็เป็นไพ่1ถ้วยนะครับดวงความรักของคุณเนี่ยก็จะมีความสุขนะครับหวือหวาได้ไปเที่ยวนะครับหรือว่าได้ใช้เวลาร่วมกันอย่างมีความสุขนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าชาวราศีเมษนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งคนโสดหรือว่าคนมีคู่นะครับดวงความรักเนี่ยเรียกได้ว่า perfect เลยครับ ครับสำหรับดวงความรักนะครับของชาวราศีพฤษภนะครับคนโสดนะครับได้เป็นไพ่ราชินีถือดาบแล้วก็เป็นไพ่3เหรียญนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนโสดเนี่ยอาจจะยังใช้เวลาอยู่กับเพื่อนๆก่อนนะครับความรักเนี่ยก็อาจจะยังเงียบๆก่อนครับช่วงเวลานี้ก็แนะนำให้ไปเที่ยวกับเพื่อนไปก่อนนะครับสำหรับความรักเนี่ยคนโสดก็ยังยากที่จะมีคนเข้ามานะครับต่อให้มีใครเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นความสัมพันธ์กันแนวพี่น้องนะครับส่วนคนมีคู่นะครับได้เป็นไพ่ Empress กับเป็นไพ่7ดาบครับคนมีคู่ต้องระวังนะครับว่าแฟนเนี่ยอาจจะแอบไปคุยกับคนอื่นหรือว่ามีการนอกใจเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีพฤษภนะครับประจำเดือนมิถุนาเนี่ยต้องพยายามดูคู่ของคุณนิดนึงนะครับหรือพยายามแบบว่าดูแฟนของคุณนิดนึงนะครับ ครับสำหรับดวงความรักนะครับของชาวราศีเมถุนนะครับคนโสดได้เป็นไพ่6เหรียญกับเป็นไพ่ Judgment นะครับแปลว่าคนโสดเนี่ยมีโอกาสที่จะได้พบเจอกับคนที่อายุมากกว่า 3-5 ปีขึ้นไปเข้ามานะครับแล้วเขาเนี่ยก็จะดูแลคุณเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็จะคอยดูแล take care คุณด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดคุณทำบุญโลงศพนะครับหรือว่าทำบุญเกี่ยวข้องกับการแพทย์เนี่ยก็จะช่วยเสริมดวงชะตาครับให้ความรักของคนโสดสำหรับชาวราศีเมถุนเนี่ยดีขึ้นนะครับส่วนสำหรับคนมีคู่นะครับได้เป็นไพ่5ถ้วยกับเป็นไพ่4เหรียญนะครับคนที่มีคู่เนี่ยชาวราศีเมถุนเนี่ยค่อนข้างจะเบื่อหน่ายหน่อยนะครับในเดือนมิถุนายนนะครับแล้วก็ต้องระมัดระวังนะครับเรื่องของอารมณ์นะครับแล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องปัญหาการทะเลาะกันกับเอาเรื่องขุดคุยเรื่องเก่าๆมานะครับ ครับสำหรับดวงความรักนะครับของชาวราศีกรกฎประจำเดือนมิถุนายนนะครับ สำหรับคนโสดนะครับได้เป็นไพ่เดอะซันกับ1ถ้วยนะครับโอ้โหความรักเนี่ยเรียกได้ว่าดีเลยนะครับไม่ว่าคุณจะคุยกับใครนะครับหรือว่ามีความสัมพันธ์ พูดคุยกับใครนะครับความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยจะพัฒนาในเดือนนี้แน่นอนนะครับแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไปท่องเที่ยวด้วยกันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดวงความรักของคุณนะครับคนโสดเนี่ยเรียกได้ว่าดีมากเลยนะครับสำหรับความรักของคนมีคู่นะครับได้เป็นไพ่เด็กถือไม้กับเป็นไพ่ราชินีพระจันทร์นะครับต้องพยายามระมัดระวังนิดนึงนะครับว่าบางทีคุณคุยกันเนี่ยอาจจะมีเรื่องอะไรปิดบังกันนะครับถ้าเกิดมีปัญหากันเนี่ยก็ให้รีบคุยรีบเคลียร์รีบแก้ไขกันนะครับแล้วก็ไพ่เด็กถือไม้นะครับก็คือมีเกณฑ์จะได้เดินทางท่องเที่ยวด้วยกันด้วยนะครับสำหรับคนมีคู่ครับ ครับดวงความรักนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์ประจำเดือนมิถุนายนนะครับคนโสดนะครับได้เป็นไพ่เด็กถือถ้วยแล้วก็ไพ่9ถ้วยนะครับเรียกได้ว่าคนโสดเนี่ยจะมีความรักในเชิงมีเพื่อนแนะนำมานะครับผมหรือคุณอาจจะเจอคนถูกใจจากบนโลกออนไลน์นะครับหรือว่าไม่ว่าจะเป็นเจอกันตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับเรียกได้ว่าความรักสำหรับคนโสดของชาวราศีสิงห์เนี่ยค่อนข้างมีความสุขมากเลยนะครับผมแล้วก็มีโอกาสจะได้พัฒนาถึงขั้นเป็นแฟนแล้วก็แต่งงานกันด้วยนะครับสำหรับคนมีคู่ครับได้เป็นไพ่ The World กับเป็นไพ่2ถ้วยนะครับเรียกได้ว่าความรักนะครับของชาวราศีสิงห์เนี่ยค่อนข้างจะปังมากเลยนะครับผมมีเกณฑ์การเดินทางท่องเที่ยวด้วยกันนะครับหรือว่ามีเกณฑ์การใช้ชีวิตร่วมด้วยกันนะครับแล้วก็ความรักเนี่ยเรียกได้ว่าเข้าอกเข้าใจกันเป็นอย่างมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีสิงห์เนี่ยดวงความรักไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือคนมีคู่นะครับมีความสุขมากๆเลยครับ ครับสำหรับดวงความรักนะครับของชาวราศีกันย์นะครับประจำเดือนมิถุนายนนะครับคนโสดได้เป็นไพ่ราชินีถือดาบแล้วก็ได้เป็นไพ่ไฮโรแฟนนะครับแปลว่าคนโสดเนี่ยค่อนข้างที่จะมุ่งเน้นแต่การทำงานนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะมีใครมาคุยกับคุณเนี่ยคุณก็อาจจะไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนโสดก็จะยังคงโสดต่อไปนะครับเพราะว่าคุณมุ่งเน้นที่จะทำงานหาเงินมากกว่านะครับสำหรับคนมีคู่นะครับได้เป็นไพ่ Judgment แล้วก็ได้เป็นไพ่6เหรียญนะครับแปลว่าคนมีคู่เนี่ยก็จะต่างคนต่างทำงานนะครับผมแต่ก็จะมีความเข้าใจกันเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็จะมีการดูแลช่วยเหลือกันเป็นอย่างดีไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนมีคู่นะครับความรักก็จะเน้นเหมือนกับต่างคนต่างทำงานแต่ก็ยังให้ระยะห่างกันแล้วก็ยังมีความเข้าใจกันเป็นอย่างดีอยู่นะครับ ครับสำหรับดวงความรักของชาวราศีตุลประจำเดือนมิถุนายนนะครับคนโสดได้เป็นไพ่3เหรียญกับ5ไม้นะครับแปลว่าคนโสดเนี่ยค่อนข้างจะมุ่งเน้นแต่การหาเงินนะครับแล้วก็มุ่งเน้นแต่การทำงานนะครับทำให้ไม่ว่าจะมีใครเข้ามาคุยเนี่ยคุณก็จะค่อนข้างไม่ได้สนใจเท่าไหร่นะครับก็อยู่กับเพื่อนไปก่อนนะครับในเดือนนี้ส่วนความรักนะครับของคนมีคู่เนี่ยโหเป็นไพ่เดอะสตาร์กับเป็นไพ่2ถ้วยนะครับเรียกได้ว่ามีโอกาสที่จะได้ของขวัญพิเศษนะครับหรือว่ามีการได้รับการเซอร์ไพรส์นะครับของใหญ่ๆชิ้นใหญ่ๆหรือว่าเป็นของที่คุณรอคอยมานานจากคนรักนะครับแล้วก็ความรักของคุณเนี่ยในคนมีคู่ของชาวราศีตุลเนี่ยค่อนข้างดีมากเลยนะครับแล้วก็มีเกณฑ์การเดินทางท่องเที่ยวด้วยกันด้วยนะครับเรียกได้ว่าความรักดีสุดๆไปเลยนะครับ ครับสำหรับดวงความรักของชาวราศีพิจิกนะครับประจำเดือนมิถุนาครับคนโสดได้เป็นไพ่อัศวินถือไม้แล้วก็เป็นไพ่ Hermit นะครับคนโสดเนี่ยเรียกได้ว่าความรักเนี่ยยังค่อนข้างนิ่งๆนะครับคุณอาจจะมีคนที่อายุมากกว่ามาจีบนะครับหรือว่ามีคนจากแดนไกลมาจีบนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าไม่เข้าข่ายสเปคของคุณเลยทำให้คุณเนี่ยมองข้ามเขาไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความรักของคุณเนี่ยก็จะค่อนข้างนิ่งๆหน่อยในเดือนนี้นะครับส่วนคนมีคู่ครับได้เป็นไพ่ราชาถือถ้วยแล้วก็ได้เป็นไพ่ Temperance นะครับความรักของคนมีคู่เนี่ยเรียกได้ว่าจะ3วันดี4วันไข้นะครับค่อนข้างจะขึ้นขึ้นลงลงนะครับผมเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะครับต้องเน้นเหมือนกับมีปัญหาก็ให้รีบเคลียร์กันนะครับแล้วก็ไปเที่ยวกันบ่อยๆนะครับจะได้มีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นนะครับ ครับสำหรับดวงความรักนะครับสำหรับชาวราศีธนูประจำเดือนมิถุนายนนะครับคนโสดได้เป็นไพ่9ถ้วยแล้วก็ได้เป็นไพ่เด็กถือถ้วยนะครับความรักของคนโสดเนี่ยเรียกได้ว่าจะมีคนที่อายุน้อยกว่านะครับผิวขาวเนี่ยเข้ามาจีบเข้ามาคุยนะครับแล้วความรักเนี่ยค่อนข้างหวือหวาเลยนะครับแล้วก็จะได้ไปทานข้าวกันบ่อยๆนะครับแล้วก็จะต้องระวังน้ำหนักขึ้นด้วยนะครับสำหรับชาวราศีธนูนะครับในคนโสดแล้วก็ความรักของคุณเนี่ยเรียกได้ว่าค่อนข้างจะมีความสุข happy ทุกวันเลยนะครับคนมีคู่ครับได้เป็นไพ่อัศวินถือดาบแล้วก็เป็นไพ่9ไม้นะครับสำหรับคนมีคู่เนี่ยความรักเนี่ยอาจจะยังขึ้นขึ้นลงลงหน่อยนะครับต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์ร้อนนะครับหรือว่าอารมณ์เสียหรือว่าทัศนคติที่ไม่ตรงกันนะครับหรือว่าแต่ละคนมีทิฏฐิต่อกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยควรที่จะใจเย็นๆแล้วก็ค่อยๆคุยกันนะครับสำหรับชาวราศีธนูนะครับ ครับสำหรับดวงความรักของชาวราศีมังกรประจำเดือนมิถุนายนนะครับคนโสดครับได้เป็นไพ่1ถ้วยกับไพ่ราชินีดาบนะครับคนโสดเนี่ยเรียกได้ว่าจะมีคนเข้ามาจีบเยอะนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าไม่ตรงตามความต้องการของคุณนะครับกับคุณเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะโลกส่วนตัวสูงด้วยแล้วก็มีกำแพงในชีวิตค่อนข้างจะยิ่งใหญ่หน่อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าใครจะเข้ามาคุยกับคุณเนี่ยคนโสดก็ยังคงโสดต่อไปนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าเขาเนี่ยยังไม่ค่อยเข้าใจใน point หรือว่าในมุมมองความรักที่ตรงกันกับคุณนะครับส่วนคนมีคู่ครับชาวราศีมังกรเนี่ยได้เป็นไพ่10ถ้วยกับ10ไม้เลยนะครับแปลว่าคนที่เป็นแฟนกันอยู่แล้วเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้แต่งงานนะครับหรือว่ามีเกณฑ์จะตั้งครรภ์ด้วยนะครับแล้วก็ความรักนะครับสำหรับคนมีแฟนเนี่ยก็ค่อนข้างจะมีความสุขนะครับแล้วก็มีโอกาสจะได้เดินทางไปท่องเที่ยวกันเป็นแนวครอบครัวด้วยนะครับ ครับสำหรับดวงความรักนะครับสำหรับชาวราศีกุมภ์ประจำเดือนมิถุนายนนะครับคนโสดได้เป็นไพ่3ไม้กับเป็นไพ่4ดาบนะครับดวงความรักของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะเบื่อเบื่อนิ่งๆเซ็งๆนะครับเพราะว่าตัวของคุณเนี่ยค่อนข้างจะมุ่งเน้นไปทางด้านธุรกิจนะครับหรือว่าการทำงานต่างๆเสริมนะครับไม่ว่าจะเป็นทำงานประจำทำงานเสริมอะไรเงี้ยทำให้ดวงความรักเนี่ยค่อนข้างจะลืมไปเลยนะครับสำหรับชาวราศีกุมภ์นะครับส่วนคนมีคู่ครับได้เป็นไพ่เดอะซันแล้วก็ได้เป็นไพ่8เหรียญนะครับแปลว่าความรักของคนมีคู่เนี่ยค่อนข้างดีนะครับมีเกณฑ์จะลงทุน ทำอะไรด้วยกันนะครับกับคู่รักนะครับหรือว่าแฟนของคุณนะครับแล้วก็ดวงความรักเนี่ยค่อนข้างจะมีความสุขนะครับไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดแล้วก็ช่วยกันทำงานช่วยกันหาเงินนะครับ ครับสำหรับดวงความรักของชาวราศีมีนประจำเดือนมิถุนายนนะครับคนโสดได้เป็นไพ่7ดาบแล้วก็ได้เป็นไพ่4ไม้นะครับคนโสดเนี่ยต้องค่อนข้างระมัดระวังนิดนึงนะครับว่าเวลามีใครเข้ามาจีบหรือเข้ามาคุยกับคุณเนี่ยเขาจะมีเจ้าของหรือว่ามีแฟนอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนโสดเนี่ยต้องค่อนข้างระมัดระวังมากเลยนะครับว่าคุณอาจจะโดนหลอกนะครับแล้วตัวของเขาเนี่ยจะไม่ได้โสดจริงเนาะใครที่เข้ามาคุยกับคุณนะครับส่วนคนที่มีคู่แล้วนะครับได้เป็นไพ่ Lovers แล้วก็เป็นไพ่ Wheel of Fortune นะครับความรักเนี่ยค่อนข้างจะหวือหวามีความสุขนะครับจะได้ไปเที่ยวด้วยกันนะครับแล้วก็คุณอาจจะได้รับของขวัญชิ้นใหญ่นะครับจากคนรักด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยความรักสำหรับคนมีคู่เนี่ยมีความสุขมากๆนะครับประจำเดือนนี้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับดวงความรักของชาว 12 ราศีประจำเดือนมิถุนายนนะครับถ้าเกิดยังดูดวงไม่จุใจนะครับสามารถไปติดตามกับผม Flying.tarot ได้ในแอปพลิเคชัน aดวงนะครับแล้วก็สามารถจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน aดวงได้ฟรีทั้งในระบบ iOS แล้วก็ Android นะครับวันนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
เหี้ยอะไรวะ อ๋อ
วันนี้แกเป็นอะไรวะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง
ไม่รู้อ่ะหงุดหงิดอ่ะหน่วงๆท้องแปลก
เมนจะมาปะเนี่ย
เออว่ะ แม่งรอบมาพรุ่งนี้ว่ะ แก เขาว่าไพ่ประจำวันแอปเนี้ยแม่นมากเลยเว้ย
เฮ้ยไหนลองดูดิ แอปนี้ปะ
เออ
ฉันได้ไพ่ King of Swords ว่ะแก แล้วแกได้อะไรอ่ะ
Queen of Cup ว่ะ
All around the mulberry bush, the monkey chased the weasel. The monkey thought 'twas all in good fun. Pop goes the weasel. A penny for a spool of thread, a tuppence.